ฮะ ว่าจะไปถ่ายคลิป
เออ ให้พรานรวบ เออ พรานรวบว่าถืกตัวใหญ่ พรานออง พรานออง บ่ให้ใส่หม่องนี้ เห็นนำโพนนี่มันแป้นแฮงเลย ให้พรานรวบเข้ามาใส่ ให้
กูรู้
เออ อะโตดไงพี่น้อง เอ้ย หม่องเด็ด เบิ่งมันโก้ยหากินนะครับนี่ หนูข้าง ข้าง ข้างเขาเอิ้นว่าหยังดอก คล้ายๆกับห้วย แต่บ่แม่นห้วยครับ เดี๋ยวผมมื้อหลังผมสิพามาวางฮำยิงอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวสิ รอบหน้าสิพามา เออ อะโตดใหญ่พี่น้อง เออ อ้วนตับอีกแล้ว เออ หงายท้อง มีแต่โตๆเลยครับพี่น้อง มาหมายใหม่มื้อนี้ อำเภอกระสัง เออ เบิ่ง